สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดเจค่ะวิ่งให้เด่นแปดเด่นศูนย์สองตัวแปดสองแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้าเบิ้ลแปดแปดศูนย์ศูนย์ค่ะ ต่อมา at นานาค่ะสองตัวล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดกลางค่ะคู่โต๊ดบนงวดที่ผ่านมาเข้าห้าเก้าค่ะงวดนี้มีศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ ต่อมาแอดคิมค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมา at หนุ่มสุพรรณค่ะวิ่งให้เด่นสองเด่นสามสองตัวสองศูนย์สามศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่งสองสองสามสองค่ะ ต่อมานกนำโชคค่ะสองตัวมีหกศูนย์ห้าศูนย์ห้าหกสามตัวห้าหกศูนย์ค่ะ ต่อมาอาจารย์สามารถค่ะวิ่งบนล่างให้เด่นศูนย์เด่นหกสามตัวหกศูนย์ห้าห้าหกศูนย์สองตัวศูนย์ห้าศูนย์หกห้าหกหนึ่งเก้าค่ะ ส่วนวันนี้สามตัวมีแปดศูนย์หกเก้าศูนย์หกเก้าแปดหกสองแปดหกเก้าสองเจ็ดเก้าสามเจ็ดสองตัวบนล่างมีเก้าหกเก้าแปดแปดหกแปดแปดศูนย์หกศูนย์แปดสองสี่สามสี่สองเจ็ดสามเจ็ดค่ะ ต่อมาแอดบี วรรณาค่ะวิ่งให้เด่นเก้าสองตัวเก้าสี่สามตัวศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าสี่ค่ะ ต่อมาปู่เชียงรายค่ะสามตัวมีห้าแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดสองหกเก้าสองสองตัวล่างหกสี่สองสี่ค่ะ ต่อมาแอดกุ้งเต้นค่ะวิ่งให้เด่นเก้าสองตัวเก้าศูนย์เจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้าแปดเจ็ดแปดศูนย์สามตัวสี่แปดเก้าสี่แปดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดแปดค่ะ ต่อมานู๋น้ำทิพย์ค่ะเลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมาเข้าสี่ค่ะงวดนี้ให้เด่นสามเด่นหกเด่นเก้าค่ะ ต่อมาตำไทยค่ะสามตัวมีเก้าหกหกสองตัวเก้าหกหกเก้าหกหกเก้าเก้าค่ะ ต่อมาอาจารย์คุณชัยค่ะวิ่งให้เด่นแปดสามตัวสี่แปดหกสองตัวแปดหกแปดเจ็ดแปดสี่หกหกหกเก้าค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ดเก้าสามห้าค่ะงวดที่สามตัวมีสองแปดหกหกแปดหกเจ็ดแปดหกสี่แปดหกสามแปดหกห้าแปดหกหนึ่งแปดหกเก้าแปดหกสี่เจ็ดหกแปดเจ็ดหกหกเจ็ดหกสามเจ็ดหกห้าเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกเก้าเจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ